วัดพระบาทภูเขาเงิน ดูนะ เป็นลานหิน ลานหินสูงใหญ่มากเลย อยู่บนภูเขาอะ วัดพระธาตุภูเขาเงิน เออ หันมาแม่ มายืนทางกลางได้บ่เนี่ย โอเค บอกแล้ว ยายว่าไม่ไหวเนี่ย ยายจะไปได้ก่อนคนอื่น โอ้ เขาสั่งทำกระเบื้องเลยได้แม่เนี่ย สั่งทำกระเบื้องให้เป็นเกล็ดเลยเนี่ย สวยจัง
ฉลาดเนาะ ครูออกนะ
ครูออก พระศิวลี โอ้ แค่นี้เราก็อยู่บนเขาแล้วนะเนี่ย อยู่บนเขา ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน โอเค ถ่ายไปเด้อพี่ก็สวยแม่ ถ่ายไปเด้อพี่ก็สวย ถ่ายแล้ว บ่ มัน วิวมันงามนะ จะเบิ่งว่าแนมไปแล้วมันรับกับประตูพอดีนะ
เออเนาะ นี่
มันเห็นหัวพญานาคเนาะ
พญานาค เกล็ด งาม
เกล็ดพญานาคก็เป็นกระเบื้องดินเผาอย่างดี มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ขั้นละ13ไหม4 10 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อุ้ยข้างบนสวย นี่ถ่ายลงไปสวยมากเลย1 2 4 5 6 7 9 10 11 2 13โอ้สวยมากเลยแม่ วิวสวย โอ้ เป็นภูเขาหินข้างบนนี้เลยเหรอเนี่ย
เข้ามา อ๋อ
หินของจริง
ของจริง เขาทำขึ้นในภูเขา
ที่นี่มีรอย
นี่นะพระพุทธบาท
ไม่มีหรอกถ้ามีน่าจะใช่พระพุทธบาท
ใช่
อันนี้เป็นพระธาตุ
ที่จะวางตรงไหน
วางเลยวางข้างบนนั่นน่ะวางข้างบนน่ะ
ไม่ใช่เห็นเขาแช่
ไม่บนถาดบนชั้นนั่นน่ะบน ตรงพานน่ะ
ไม่เป็นไรตรงนี้เขาแช่
อันนั้นเขาวาง
มันจะได้อยู่ในน้ำ
อ๋อมีน้ำใช่ไหมโอเค1 2 3 4 4 13เป็นเท่าไหร่ คิดไม่ออก 52รวมข้างล่างตรงนู้นยังไม่ได้นับ มาจะพากล่าว เดี๋ยวถือดอกไม้ไปก่อน ไปเดินชมรอบๆ สิขอถ่ายข้างในหน่อย ทางนู้นแม่ ทางนี้เพื่อนเวียนขวา
โอ้ยข้างผิดวะ
เฮ้ย ขวามืออยู่นี่ก็เดินแบบนี้ หันหน้าเข้าหาเนี่ยขวามืออยู่
อันนี้ข้างซ้าย นี่ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวา
ใช่ที่ไหนไหนเจ้าเขียนหนังสือข้างไหน เจ้าเขียนหนังสือข้างไหน
อย่างนี้
เถียงมาเถียงเบอร์
อิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมโตวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ดูสิหินของแท้เลยนะเนี่ย
โล ตาสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัม พุทโธ
เสียงเหมือนน้ำตกอ่ะ อ๋อ น้ำล้นถังอ่ะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่จังแม่นจังสันก็ไปเบิ่งเขาดีเนาะแม่ มาถ่ายรูปตรงพระธาตุนี่มาถ่ายให้ หอมตรงนี้จุดถ่ายรูปที่สวยเลยเนี่ย
สวยอยู่ หนูถ่ายลงไปนี่ตรงเนี้ย แล้วโทรศัพท์หนูทำไมเป็นมัวมัววะเดี๋ยวนะสิ
เอาเห็ดหยังแม่ไปเห็ดนะเขาอีกละ เฮ้ยไปเห็ดหยังก็เห็ดนะเขา
มันก็มี เลาะเลาะเลาะแหละไปเรื่อยๆนะ แถวอำเภอนี้
ยังไม่ได้ทาสี
ใช่จริงไหมคะ
เห็นแล้วนี่แถวนี้นี่ ยังไม่ได้ลงสีอันนี้แค่ลงสีพื้นไว้
อ๋อ ไฟเขายังไม่ได้ปิดหรอ จะปิดนี้ด้วย
พระอาจารย์คงปิดเอง น่าจะมีสวิตช์ควบคุมข้างล่างนั่นแหละ แกะไม่ออก ไปลงห้อง
ลง พี่เจ๋วได้ยัง
เอา ทำไมไม่ได้
ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะติดยังไม่ถึงไหนเลย
ก็รอไปสิ ก็รอไปเป็นไรหรอก นี่ มานั่งถ่ายรูปมองนี่ นี่ไหม นี่นั่น
เขาสิเอาอีหยัง
บอกว่าถ่ายรูปไว้
บ่หมู่เขาสิเอาหยัง
ก็เอาเลข บังมิดเลย บังข้างหลังมิดเลย นี่ยืนมองนี่ให้แน่นี่มองของใหญ่
มันติดไม่
ไม่เป็นไร
โอ้นานแบบ
บ่
น่าจะนาน
ก็ถือไปด้วยไม่ได้บ่มันก็ค่อยๆไหม้ของมันไปเรื่อยๆไหม
มันดับไปหรือยังพี่
เขาต้องเอาขี้ถูก
จุดออกมาแล้วมันจะเห็นเลข <laughs> เอา
เขาให้ตัวที่เห็นนะ
ก็ให้แล้วก็จบสิ
ก็ให้แล้ว จะไปรออะไรอีกให้แล้ว
ไป ก็ได้แค่นี้แหละขึ้นมาไหว้พอแล้ว
กินเลยนี่หมูว่าจะเอามาไหวไม่ใช่
แต่มันจะมีต่อไปทางนั้นอีกนะขึ้นไปข้างบนอีกจะเห็นอีกไม่เป็นอย่างหินอย่างนั้นเลยยาวไปอย่างนั้นน่ะ
เป็นเหมือนถนนเหรอ
ต้นไม้มันบังเนาะ
ต้นไม้มันบ้างก็ขึ้นไปข้างบนอีกจะเห็นอีก โอ้แต่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นข้างหลังไอ้ต่อไปข้างหลัง ไหนวะ มองไม่ค่อยเห็นที่ต่อไปข้างหลัง
เจ้าของหนูเรียกหนู <laughs> นั่งโต๊ะอยู่ <laughs> โอ้คนมา
<laughs>
ต้นมันใหญ่เนาะ
อืม
เขาอันนี้โอ้ตรงนู้นมันขึ้นตรงไหนไม่รู้
พระศรีวลี
ขึ้นฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีทางลงมาตรงนั้นแหละแต่เรามองไม่เห็น
ไม่มันมีหนูเดินส่องไปมันมีบันได
เหรอ
เขาปิดไว้
อ๋อนั่นแหละคงจะอย่างนั้นแหละ ไม่ควรรบกวนมาก
อ๋อถ้าตรงนู้นก็จะเป็นเห็นวิวแล้วเนาะอ๋อ
อืมโอ้ยสวยอ่ะ
ตรงนู้นก็จะมองเห็นวิว
ทำไมเป็นไปได้ยังไงก้อนหินมันเป็นลาดขึ้นข้างบนอย่างนี้เนาะ เป็นหินใหญ่เลย
อันนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวเอากลับไปจุดที่
ไอ้กันยางดีเลยโอ้ยพี่น้องเฮาตัวนี้พี่น้องเฮาพี่น้องเฮามาขอกันเนาะ
กันพี่น้องกัน
จ้า
ไฟเขาจะถึงไม่ถึงเขาไม่เอาเขาไม่ให้
อะไรนะคะ
แต่กี้มีกับไฟอยู่นี่อยู่
83
ไม่เห็นไฟข้างบนอยู่แล้วจุดไฟอยู่ข้างบนเมื่อกี้พี่เขาจุดแล้วมัน ยังอันนี้ไม่หมด มีไฟอยู่
ข่าวแข็งแรง
จ้าจ้าโอ้ยล่ะเอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้
โอ้ ย
อยู่ดีมีแห้ง
บ่ว่าแค่
อยู่ดีมีแห้งนี่ล่ะเด้อโอ้ยมาพอกันพี่น้องเฮาตัวนี้พี่น้องเฮาตัวนี้มาพอกันโอ้ยพี่น้องเฮาตัวนี้
เออ ยายเก่งแท้ แม่นบ่ พี่น้องตัว
เนาะต้องแม่นพี่น้องต้องพอกันหัวเนาะเจ้าวะ
เออแม่น
โอ้ยบุญนี่ของมาพอพี่น้องกันเนาะล่ะเอออยู่ดีมีแห้งเด้อน้องเอ้ย
เออ แม่ เออ
แข็งแรงแข็งแรง
แม่ เออแม่อยู่จักปี
83
โอ้เอาว่าอัน เจ้าคืออันเจ้าคืออัน
สาว
แข็งแรงใช่ปะ เขาว่า
พอเป็นรอยพอข่อย
เออ
แต่แม่เราบ่ยืนเราเป็นโรคบ่ยืน
โอ้แต่ว่าอัน ลูกขึ้นผู้เดียวเนาะแม่จะคือแข็งแรงแท้จะคือยังอายุเท่าไหร่โอ้ยอายุแม่น่ะ63เนี่ยเนาะ64แล้วว่าซั่นดอก
อืม
เออ
แข็งแรงดี
แข็งแรงเก่ง
คนใหม่นี่แข็งแรง
บ่เป็นหยังเลยล่ะแม่
บ่เป็นหยังบ่มีโรคมีภัย
เออ อืม
เนาะโรคภัยบ่เบียดเบียนหมู่เฮาคน
อืม เออ
ทำดีจิตใจเฮาดี
แม่นอยู่
ขาวสะอาดเนาะบ่เบียดเบียนผู้ใดนะ
แม่นอยู่แม่
มันก็เลยทำให้เฮาแข็งแรงเนาะบ่เบียดเบียนคนอื่นคนอื่นก็บ่ได้เบียดเบียนเฮา
อันถามว่าที่แม่ที่เออถือไปลงมาลงมาให้เบิ่ง ว่าซั่นผู้เดียวไป แม่ที่ลูกลงมาฮอดกันผู้ขายไปไหนน่ะอุ้ยแม่จะคุยย่างเก่งเดี๋ยวว่าจะ
ได้
แม่แท้ เออแม่
อยู่สุรินทร์อยู่ในเมือง บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ ตำบลผืออำเภอจอมพระ
อืม
บ้านเกิดเมืองนอน
ไก่
ปัจจุบันก็มาอยู่กับลูกลูกเห็นงานอยู่ศรีสะเกษมีกันสองคนแม่ลูก
อืม
เขากับผู้เดียวแม่กับผู้เดียวก็ตกลงกันมาอยู่ร่วมกันเอาเงินกับป้าสิ
อืม
เขาติดไว้ฝากแม่
อืม
ก็มีคนมาเลยเนาะ